สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแจ้งรายละเอียดชิ้นส่วนที่เราอัปเกรดตัว TNBC 15 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราอัปเกรดขึ้นมานะครับให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนแรกนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวถาดที่เราใส่ตัวถ่านนะครับ ถาดตัวนี้จะถูกขยายให้ใหญ่เต็มเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยด้านข้างบริเวณนี้นะครับจะเป็นกล่อง control นะครับ เราย้ายกล่อง control แล้วก็ย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ มาติดตั้งที่ด้านหน้าแทนนะครับ เพื่อขยายพื้นที่นะครับ ขยายพื้นที่ในการใส่ตัวถ่านที่เราจะนำมาอัดเป็นแท่งนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้มากขึ้นไวขึ้นนั่นเองนะครับ ชุดตู้ control นะครับ จากเดิมเนี่ยเราจะมีไฟสีน้ำเงินอีกหนึ่งดวงนะครับ เราตัดออกนะครับ เราใช้เป็นไฟสีแดงพร้อมกับ ตัวมิเตอร์นะครับ ที่คอยบอกโวลต์บอกแอมป์แล้วก็บอกเฮิร์ตนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกรายละเอียดให้เรารู้ว่าไฟบ้านเรานะครับ เป็นไฟกี่โวลต์ใช้กี่เฮิร์ตและตอนขณะที่มอเตอร์ทำงานนะครับ กินกระแสไปกี่แอมป์นะครับ การทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ มีการ on นะครับ เพื่อเปิดเครื่อง ถ้าต้องการหยุดฉุกเฉินก็ตอกลงไปทำงานต่อก็บิดไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ภายในกล่องนะครับ เราได้เพิ่มเติมตัวปลั๊กไฟตัวนี้ขึ้นมานะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้ง่ายในการเสียบปลั๊กนะครับ ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเราก็จะบรรจุไว้ในกล่อง control เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือจุดที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวถาดนะครับ ตัวถาดนี่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวครอบมูเล่นะครับ มูเล่เนี่ยจากเดิมเราใช้เป็น 18 นิ้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น 20 นิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญก็คือสายพาน เราใช้เป็นแบบ 2 เส้นนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ สายพานจากเดิมเนี่ยใช้ 1 เส้น เราเพิ่มเป็น 2 เส้นนะครับ เพื่อให้มีอายุการใช้งาน แล้วก็มีกำลังในการใช้งานที่เขาเรียกว่าทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ชุดลูกปืนนะครับ จากเดิมเนี่ยเราใช้ขนาด 1 นิ้วนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น 1 นิ้วครึ่งนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นก็คือมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับ ส่วนตัวยึดมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นจุดหลักๆที่เปลี่ยนนะฮะ ตัวยึดมอเตอร์แบบ swing arm นะครับ ปกติการปรับเนี่ยจะปรับน็อตตัวกลางตัวเดียวนะครับ ทีนี้ขณะที่เราใช้งานไปนานๆมันจะมีการโยกซ้ายโยกขวา เราก็เลยปรับให้มีการยึดนะครับ ยึด swing arm เนี่ยทั้งจุดซ้ายจุดขวาแบบนี้นะครับ เวลาเราตั้งเนี่ยเราก็ตั้งทั้งซ้ายและขวาให้เหมือนกัน ตัวเดิมตั้งจุดเดียวตรงกลางนะครับ ตัวใหม่อัปเกรดไปคือตั้งทั้งซ้ายและขวา มันก็จะเพิ่มความ เขาเรียกว่าความมั่นคงความแข็งแรงให้กับตัวเครื่องอีกนะครับ อันนี้คือรายละเอียดหลักๆนะครับ ที่มีการอัปเกรด แล้วก็ที่สำคัญก็คือชุดหัวอัดนะครับ ชุดหัวอัดตรงนี้นะครับ เรามีการเพิ่มไซส์เพิ่มขนาดขึ้นมานะครับ เพื่อให้มีความเร็วในการอัดถ่านให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงจุดที่เราใส่ตัวตัดอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เราทำเป็นบ่าไว้ให้แล้วนะครับ บ่าตรงนี้เวลาเราใส่ตัวตัดอัตโนมัติเข้าไปปั๊บเนี่ย เราไม่ต้องมากะระยะตรงนี้แล้วนะครับ ว่าให้เว้นไว้กี่มิล เราแค่ดันเข้าไปให้สุดเท่านั้นเองนะครับ มันจะใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนอุปกรณ์หัวบดนะครับ อันนี้คือหัวบดนะครับ ตัวหัวบดเนี่ยเรามีการปรับให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราบดเนี่ยจะได้มีความเร็วในการบดแล้วก็ระยะในการปรับความละเอียดนะครับตัวนี้คือระยะในการปรับความละเอียดในการบดครับก็เพิ่มมากขึ้นนะครับให้เราสามารถปรับระดับความละเอียดได้มากขึ้นนะครับตัวของ body และตัวเกลียวนะครับก็มีการขยับไซส์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้ทนการใช้งานที่มากขึ้นนะครับส่วนวิธีการใช้งานการประกอบเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจุดที่เปลี่ยนไปก็คือจุดหน้าแป้นของเดิมเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยมันจะมีความหนาแค่5มิลนะครับโดยเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับหน้าแป้นแต่ว่าตัวนี้เราเปลี่ยนหน้าแป้นเป็นทรงกลมแล้วก็เพิ่มความหนาเป็น12มิลนะครับก็คือหนาขึ้นใหญ่ขึ้นทนขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ส่วนที่อัปเกรดเพิ่มเข้าไปแล้วก็ ส่วนของระบบลูกปืนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดถาดนะครับตัวถาดเนี้ยจะยึดด้วยน็อต4ตัว4มุมนะครับเนี่ยมุมซ้าย มุมขวานะครับแล้วก็ด้านล่างในมุมซ้ายมุมขวา นะฮะถาดนี้จะใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเดี๋ยวเราจะถอดน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ยกฝาถาดขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูระบบตัว body อัดกันครับ อันนี้คือชุด body นะครับที่เรายกถาดออกนะครับตัวถาดเองเนี่ยก็จะแยกชิ้นส่วนกับตัวครอบมูเล่นะครับเพื่อให้เรา เขาเรียกว่า service ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นชุดลูกปืนนะครับชุดลูกปืนเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราใช้ลูกปืนอยู่ทั้งหมด4ตัว4ชุดนะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่มเป็น5ชุดแล้วนะครับซึ่งในตัว body อัดเองเนี่ยจะมีลูกปืนอยู่ทั้งหมด3ชุดนะครับบริเวณที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับมี2ชุด นะครับเรามองไม่เห็นมันอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะเพิ่มตรงนี้มาตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับเราเพิ่มจุดนี้มาเป็นทั้งหมด5ชุดนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับจุดที่เราจะ service ชุดลูกปืนที่เราจะอัดจาระบีตรงนี้นะฮะของเดิมเนี่ยเราจะมีตัวแท่งอลูมิเนียมเอาไว้ตอกมันเป็นเกลียวนะครับในตัวรุ่นอัปเกรดเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นหน้าแป้นทรงกลมใช้ยึดน็อตนะครับฉะนั้นแท่งอลูมิเนียมเราไม่ได้ใช้แล้วเราจะมีแค่ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นที่ใช้ขันตัว ลูกปืนฝาปิดลูกปืนนะครับเพื่ออัดจาระบีนะครับก็ทำเหมือนอย่างคลิปตัวแรกนะครับที่เราส่งให้แล้วก็จะมีตัว ตัวนี้นะครับเป็นท่อสำหรับเอาไว้เขี่ยถ่านนะครับส่วนแท่งอลูมิเนียมไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนจากตรงนี้ ที่เป็นระบบเกลียวเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นหน้าแป้นนะครับแล้วก็เพิ่มความหนาของเหล็กจาก5มิลนะครับเพิ่มเข้าไปเป็น12มิลนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นเหล็กหนาชนิดพิเศษนะครับก็จะมีความ แข็งแรงนะครับจากเดิมเนี่ยตัวเดิมเนี่ยหนัก80กิโลนะครับชุดนี้พอเราอัปเกรดไปแล้วจะมีน้ำหนักอยู่ที่120กิโลกรัมนะครับซึ่งแข็งแรงแล้วก็หนักขึ้นกว่าเดิม ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับฉะนั้นการเคลื่อนย้ายเนี่ยต้องใช้คนมากกว่านะครับ2-4 คนขึ้นไปนะครับแนะนำประมาณนี้อันนี้ก็เป็น โครงสร้างนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รูปแบบของตัวเครื่องที่เปลี่ยนไปนะครับย้ำนะฮะอันนี้คือถาดที่เราถอดออกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ครับก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนการใช้งานก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าใช้งานได้ดีกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้จุดสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อตัวตัดอัตโนมัติไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบตัวตัดนะครับสังเกตนะฮะตัวนี้จะมีบ่าที่เราทำไว้ให้นะครับซึ่งมันจะประกอบง่ายเราแค่ติดตั้งตัวปืนเข้าไปให้สุดนะครับโอเคเดี๋ยวติดตั้งตัวปืน อันนี้เป็นตัวปืนนะฮะ เนี่ยสังเกตง่ายๆนะฮะอันนี้เป็นบ่านะเราดันเข้ามาให้สุด สุดแบบนี้เลยน่าครับสุดเนี่ยสุดแบบนี้เองแล้วก็ทำการยึดน็อตแค่นี้นะครับไม่ต้องมาเล็งอะไรเลยเราตั้งไว้ให้หมดแล้วจุดที่เปลี่ยนนะครับของตัวตัดอัตโนมัติก็คือชุด control ปกติเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่นี้เราย้ายมาด้านข้างนะครับย้ายมาด้านข้างเพราะว่าเรามีการขยายตัวหัวอัด และหัวบดเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับมันติดตั้งด้านหลังไม่ได้ละเราเลยย้ายมาติดตั้งด้านข้างแทนนะครับก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้คล่องขึ้นนะครับแล้วการติดตั้งเนี่ยตรงนี้ นะฮะเราเพิ่มบ่าเข้ามาเพื่อให้การติดตั้งเนี่ยมันง่ายนะครับก็เลยย้ายชุด control นี้มาด้านข้างก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับเห็นไหมฮะ ชุดใบตัดชุดอะไรก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับตัวสวิตช์เปิดปิดตัวปรับระดับความแรงนะครับตัวปรับระดับความแรงเนี่ยให้เราตั้งอยู่ที่ระดับ4ก่อนนะครับ ลองตัดดูก่อนเรายังไม่ต้องตั้งแรงนะครับให้เราลองทดสอบดูก่อนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เหมือนเดิมขายึด เป็นอลูมิเนียมนะครับระบบ swing arm ยังคงทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือจุดที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดประมาณนี้ครับ